ชิม ได้
จ้า
ชิม
จ้า
ชิม
เปลือกมันถิ่มลูก
ยาย
อะไรคะ หักเลยลูก หักเลย หักเลย จ้ะ หักแล้ว หักเลย เออ หักดีๆ หักดีๆ จ้า เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ เก่งอยู่ตัวนี้ เก่งจังเลย เออ เออ โอ้ เก่งจังเลย ทำไม
เย็น เย็น
จ้ะ
เย็น เย็น
จ้ะ มันเย็นลูก ออกจากตู้เย็นไม่ได้เย็น อ่ะ แกะดีๆ ลูก แกะดีๆ ช่วยยายหน่อย